เอาสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดาวฟ้าปีนครับ ตอนนี้อาจารย์
ได้ครับ
หงฝ่าหงสาครับอาจารย์โจสกลิน
มาจิจริยาตัวนี้
เอาไว้กับภาพ
สวัสดีสวัสดี
พ่อ
สวัสดีสวัสดี
ปฐมบันเทิงศิลป์
ครับผม
ครับผม
อาจารย์จิจริยา
ใช่ยานี่ครับ อาจารย์เพียว
กินกิน
หุ่นเราเพียวล่มไปเรื่อยเลยตอนนี้เป็นอย่างไร
แม่นอยู่บ้านราชการ
ตอนนี้เราบุกที่
มาขายหมูบ่
บ้านดาวฟ้าปิ่นสวัสดีครับไอโจครับ โจสกลิน
ไม่ไม่ครับผม
หมูทะ
ไปเลยครับ
บิ๊กซี่สาวหน่อย
ไม่มีครั้งหน่อยป่ะ
ว้ายแต่มึงมีสนานะครับผม
เคยเห็นแต่ในเฟียด
โอ้ยดีเลย ตอนนี้มือมิกซะหน่อยก็ดังดังแห้งตอนนี้ ดังดังไฟ
การเนี่ยเลย
มีคนละ
ตอนนี้อู้ห้องน้ำมันเป็นห้องด้านอาหารเว้ยบางทีครับนี่ครับห้องน้ำบ้านห้องอาหารไว้ปิดไฟยังสีครับไฟยังสี
ออกมาเลย
อาจารย์ อาจารย์อ๊อฟก็นอนนี่บ่ครับ
ครับแม่นครับ
โอ้อาจารย์
เอาผมมาสิรถก็ไปฟังโชว์ผมอยู่
เพี่ก็นอนนี่บ่ครับ
บ้านอยู่ยโสบ่คนนี้ บ่ ยโสที่ตะการ
นี่ครับอาจารย์ลุงหมูยอคนดังเลย
อยู่อันทบอน
ผมผมดังอยู่หันมันมาติด
บ่โจจนจะหูจักเด้อยากหูจัก
ผมจักนะ
อาจารย์ลุงหมูยอแห้ง
แม่นนะว่าโอ้คนนี้เก่งแฮงนะนี่ว่า
ๆเขาซาก็เดือแห้งว่าซั่น
ทราบครับทราบว่า
ผู้ใดก็เบ้าผู้ใดก็ซา
เขาสินำขา
อู้อย่าเป็นดังหรอกครับซ้ำนี่ผมกับพ่อแห้งครับ
ตอนนี้กินยังไงนี่ครับกูบ่เอิ้นผมแน่เอิ้นได้จักคำอยู่บ่
บ่ผมหันเห็นกินจนอิ่มเลยก็เลยว่ากัน
มีเบียร์กินบ่นี่มีเบียร์กินบ่นี่
เออเนี่ย
มันไหนมาแล้วให้แขกซื้อกินมันสิคือบ่ล่ะเอา
ธรรมดาอ่านเช้าขวดเดียวเลยอ่านเช้าเช้ากินหลาย
ถามแหน่
เราให้แท้เอาเอาเปิดชัวร์แล้วกินเนี่ย
เรายังเราขาวบ่
ว้าสีนี่
บ่เอาเบียร์นี่จ้ะให้เขาให้หน่อยไปซื้อ
บ่กินเหล้าสี
เดี๋ยวผมเสียสู้กินเนาะ
มันมันได้กินมามาถ้าไปกินส้มก็ตับปวดหัวเลยอาจารย์
พวงพวงไปซื้อแล้วนะ
ไปซื้อกล่องเลย
หกขวด
บ่คุยเรื่องกับพ่อครับ
บ่เพื่อผมนะ
บ่เขาจะกินอยู่
บ่ถ้าว่าจะไปหาบ้านรัตนสิน
รัตนสินไหนศิลปินผู้ไทย ให้กินเขาซะก่อนว่าให้กินเขาอยู่
ไปก็บ่ได้กินข้าว
กำลังสิตั้งหมอ
โอ้
ลาบดิบ
โอ้กินดิบก็เป็นโอ้ย
โจ
คนผู้บอกว่ากินดิบ
ไปถึงแล้ว
นี่คือครั้งแรกอยู่บ่ไหมว่าแบบไปบอกคนไปทายอันแสดงแต่ครั้งแรกอยู่เลยฆ่าผัวมึงเอ้ยว่ะ
เนี่ย
อ้าวเป็นบอกครับผมไปทายที่แต่แต่อุ้ยครั้งแรกแล้วไม่เคยกินสักเทื่อเลยไม่เคยกินสักครั้งเลยบอก
โอ้
อาจารย์เคยบอกบอกแสดงแต่ตาม ตลาดมาโอ้ไม่เคยกินน่ากินน้อยมันเมื่อเสียบ
พันเผา
เอาตัวนี้เสียบด้วยนี่
ท่านทาสิห้าเกียร์เขา
บ่
สามขา
พันอย่างเดียว
เออนั่นน่ะเครื่องแรกว่าฉันพันก็เป็น
เออนี่
ข่อยที่มืออาชีพ
เนี่ยตาจังเราจะมากินของเด็บนี่
ไม่กินใครจะไปกิน
มากิน แต่พวกเขาเขารู้กันเขาอยู่กันเขารู้เขารู้เขารู้
เฮ็ดจานเรา มีหลายสาขาแล้ว
ถ้าใครครับ
ราคายังอีก
ต้นท่อบ่
ปั๊มน้ำมัน
เราเปิดเราเปิดร้านในย่างบ่ครับ
บ่มัน
บ่ครับ
โอ้ไม่ไรสาขาบ่
อืม
อ่าครับนี่ครับคือทหารไม่ขายเพื่อนไม่ฟ้องนายอย่างนี้มันว่าไป นะครับเป็นชีวิตมวลครับอ่ามา บ้านดาวฟ้าปิ่นนะครับผมมาสมัครเป็นนักร้องประจำวงเพิ่น
ไปไปไปซื้อ
หัวหน้าวงบ่อยู่ซ้ำนี่ครับ
อ้ำอ้ำซื้อไหมไปอ้ำ
บ้านดาวฟ้าปิ่น ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์
นี่รถอะไร
เออไม่หรอก
เดี๋ยวเรา
นี่อาจารย์เขาก็ผมผมนี่อาจารย์เพียวครับ
บ่ได้ครับรอบที่สามนะ
ครับหมายความว่า ผมอยากผมเห็นอาจารย์เพียวดังนะผมอยากว่าทาย
บ่ครับ
เสือวัดเอามาให้ใส่อีกนะครับเสือผมใส่จนขาดว่าได้ตัวนั้นนะมันโดนนะ
วิดีโอเรา ได้ได้ได้ครับ ครับได้ได้ได้ครับ ครับอาจารย์เพียวผมโอ้ยดี อาจารย์เพียวเลยใจผมอีดี
ยังครับ
ดีบ่ได้ใจวะดี อาจารย์อ้อมก็ดีเลยก็ได้ใจผมเหมือนกันครับผมผมว่า
หลมหลายใส่ นี่ก็เบิดวัสยางอันนี้มันหลมหลาย
นะครับ บ้านดาวฟ้าไปอู้รถนี่ครับนี่คุณพ่อครับปู
สวัสดีครับ
ตอนนี้เอโรซ่าไปอยู่บ่ป่า
ก็ จะมาคือกัน
เพิ่นนอนบ่ครับ
จังหวะเด้อบ่ฮู้คือกัน
โอ้ รถตัวนี้มันเพิ่นล้างผมบ่ล่ะคือบ่ล้างให้ผมเหรอ โอ้ยบ่สตาทาง
บ้าเนี่ย
ขับรถจะได้บ่ล้างให้ผมนี่เนาะ ม่วนๆครับ นี่คือมาบ้านดาวฟ้าปิ่นครับ
มันได้ไปหาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนเนื้อย่างสู่กิน
แม่นครับแซ่บๆลำบากครับผม
ครับผม แซ่บๆครับเดี๋ยวกินเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม เพื่อพี่เพื่อน้อง
ใช่ครับ
อะไร
สวัสดีทุกอย่าง
จบหมดอ่ะ
ไปตบให้ได้หนาเจ้าของ
อาจารย์ตัน
คือบอกไปเนี่ย
โอ้
ฮะ
ไปพอแต่ว่า
บัวบ่บ่เรื่องรถ
นี่ครับ
รถกระบะครับสมมาแล้ว
มันกินน้ำมัน
กินน้ำมันไหน
มันสไตล์คิดจัง
คือว่าติเก็ต ติเก็ตเดี๋ยวบ่กินน้ำมันเลย
นี่นี่ครับ เอาไป
เอ้าไปซื้อเบียร์แม่อ่ำ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับโอ้
เอานี่อาม
นักดนตรีอยู่วงเราฝากเป็นนี่ผู้ที่จอยไหม อันอันอัน
เอาเลยที่มาจะโอนเงินไหน บ่มีหรอก
นี่กุญแจมอเตอร์ไซค์
บ่มีเงินสดเลย
บอสเออนุสาวเรียกบ่ดีบ่ก็เรียกผู้ที่จอยเอา
ส่ง
เรียกบ่ดีบ่
มันหิวเข่าวมันว่าหอมหมูหมักมานำปกติทีมใดบ่นี่ สมบูรณ์แบน
สมบูรณ์แหวน
แม่น
นี่ผู้จอยจอย
มีกับผู้หนึงตัวแม่ ยังกับเพิ่นอยู่ตั้ง
มึงอาจารย์เพียวจอยจอย
นะ โอ้ เอ้าก็ยังว่าไปดูไปไปไปกัน
ครับบ้านพักห้องพัก
วงพระวง
ตั้งกตีห้องซ่อม เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับ
โอ้ทีมเอว่ะไป
เอาคลิปเดี๋ยวไว้ใส่ไปก่อน
ทีมบีบ่
แล้วกินแจ่วหอน้ำมันก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปเบิ่งอีกจักคลิปครับผม
นี่ยังตัวเนาะ
ครับยินดีเราไปนอนละอ่าเราเราอ่าเจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนครับเจอกันคลิปใหม่ครับอาจารย์ลุงมุยอทิ้งคลิปให้เราหน่อยครับผม
สวัสดีครับผม
ไปยังเศร้าเขาเห็นยังไปนั่งบ่
โอ้เป็นเป็นบุญเป็นวาสนาครับได้ลงช่องอุบลสายัณห์สาว
ฝากด้วยนะครับคลิป
Channel ครับ เคยเห็นเพิ่นแต่อิหยังก็ใน
เจนังโก
กับคนที่ตามผมหนึ่งมันคนถูกคนยากคืออันช่องอาจารย์ลุงมุยอเด้อ
ธนาคารบ่ครับ
เป็นยังครับ
หรือ
โอ้ยตัดมุกดิตัดมุกตัดมุกเลยตัดมุกเลยตัดมุกเลย
ว่าจบ
กำลังสิไปต่อ
ถ้าเกิดไปสวย
ผู้ใดครับ
เอาไม่กันแล้ว ช่องผมนี่ไม่คนด้วยนะครับมาติดตามผมบ่ได้คนทุกคนอยากมาติดตามคือจังช่องอาจารย์หนุ่มมุยอเลย
เป็นยังครับ
ผู้ใดครับ
ผู้ใดครับส่วนมากคนที่ตามผมเป็นเจ้าของธนาคารเจ้าของไฟแนนซ์เจ้าของเต้นรถผู้ใดครับผม
แม่นบ่ครับ
นี่เศรษฐีครับผม
เขานำให้หยังครับ
แต่เขาติดตามตลอดครับผมไม่ลงใส่เขาก็โทรหาตลอดเลย โทรมาหานักการใจพอแล้วอยู่ใส่ตอนนี้ใช้หรือยังรถจอดอยู่ไหน ถ้าพวกอีกหนึ่งผมจะบอกอย่ามาคุยกับผมพวกว่าไม่เงินธนาคารหลายๆอย่ามาคุยกับผม ผมเองทั้งรถทั้งบาทในธนาคารผมผมคุยเนาะอาจารย์หนุ่มมุยอนเนาะ
เอาไปไว้ธนาคาร
เอาคลิปนี้เอาเอาฝากคลิปไปเอาจบคลิปไปครับผมครับมันจะลงไงเลย
ก็ลงที่ละฝากฝากกดอิหยังก็กดไลค์กดแชร์
ลงเลย นี่
กด Subscribe ครับ ช่องสาวหน่อยเป็นแพกโอ้สายัณห์สาว Channel
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้เอาไว้สักก่อนมาเยี่ยมเยียนบ้านแล้วฟ้าปิ้นครับ
ห่วย ไปถือเบียร์ไหม
บริครั้งที่พี่ไหม
บ่ได้ลงง่ายหรอก
บลงอีกแล้ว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 
โอ้ปิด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 คลิป
เจอกันคลิปใหม่ครับ